อันนี้ถ่ายให้หน่อยสวยจังเลยเนี่ย
อ้าว โอ้เดี๋ยวต้องถามตาถมก่อนนะ มันเป็นไม้ประดับเลย
โอ้ยสวยมากเลยไม่เคยเห็นเลย
อ้าวสวัสดีนะคะพ่อสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ งานเต็มรถเลย ดูผ้าม่านเต็มรถเลย คุณแม่ งานเยอะคุณแม่ ขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าบ๊ายบาย จ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพอดี น้องอิงคุณแม่น่ะอยากจะมาขอ ซื้อก็ได้แบ่งก็ได้นะไอ้ว่านหางจระเข้เนี่ย ได้ยินกิตติศัพท์เขาว่ามันดี
เหรอ
แม่จะเอาไปทำเป็นของหวาน
อ๋อได้
กินเป็นยา
ได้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 ไม่เป็นไรค่ะแม่หนู
เนาะ เออ
ไม่ขายหนูให้เฉยๆเอาไป
ให้เฉยๆ
ใช่แม่เอาไปปลูกเลยก็ได้
เอาไปปลูกเลย
ใช่ใช่เอาไปปลูกแม่ก็ใส่ในกระถางก็ได้นะแม่อยู่ในเมืองน่ะ
เอา
แม่ไปซื้อกระถางใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะ
เอา
เออปักชำอันละ กิ่งเอออัน
อ๋อจ้ะ
ละต้นอันละต้นเดี๋ยวหนูปักหนูไปเอามีดมาปักให้แม่เลย แม่รอหนูแป๊บนึง หนูไปเอามีดมาก่อน มาถุงแล้วก็
สวยจังเลย เยอะแยะเลยเนี่ย แต่ว่าวันพระแม่จะมานอนวัด
เหรอ
แล้วอิงค่อยใส่ถุง ให้แม่เนาะ
อ๋อ ได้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 
นะวันพระนะ
ใช่อันนี้แม่เอาไปปลูกก่อนเด้อเดี๋ยว
แม่จะไม่กลับบ้าน
โอ้แม่จะไปโอ้แม่ไม่กลับบ้าน
จ้า ใช่แม่ก็จะยังไม่เข้าบ้านเพราะว่าแม่จะว่าจะมาสั่งว่านหางจระเข้ของอิงไว้ก่อนไง
อ๋อ
พอแม่กลับ
ทีนี้พรุ่งนี้แม่มา
พรุ่งนี้แม่มานอนวัด
จ้ะ
แล้วแม่จะมาเอา
โอเค
นะ
จ้า
ทำไมอีกต้นมันสมบูรณ์ดีจังเลยเนาะ
หนูก็ไม่ค่อยเนี่ยเยอะสิ
เยอะแยะเลยเนี่ย เยอะแยะเลยเยอะแยะไปหมดเลย
จ้า
เยอะแยะเลยเนี่ยต้นนี้ยิ่งสวย
ก็ปลูกเต็มเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ต้นนี้ยิ่งสวย
เหรอ อืม
ต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย โอ้โห นี่นะ เนี่ยแม่
สวยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยอันนี้ก็สวย แม่ว่าจะมาทำเป็นของหวาน เป็นของหวานกินเขาแนะนำเพื่อนเขาแนะนำให้
เหรอ
เขาบอกว่า ให้กินบ่อยๆมันจะดีต่อสุขภาพรักษาได้หลายโรค
อืม แล้วแซมหายหรือยังที่แซมเป็นไอ้นั่นนะแม่
น้องแซมเหรอ
เกี่ยวกับใช่ลำไส้อักเสบไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
แม่เนี่ยเป็นลำไส้อักเสบ
เหรอ
ส่วนแซมเขาจะเป็น อะไรนะ ตับบี
อ๋อตับบีแม่หนูจะแนะนำแม่นะแม่ไปดูถังน้ำหมักว่านหางจระเข้หนู
เป็นบี
ถ้าแม่นะถ้าแม่ปลูกไว้แล้วแม่เยอะไง แม่เยอะแล้วแม่ไม่ต้องไปทำไอ้นั่นนะนี่ แม่ก็ตัดมาทำน้ำหมักนะ นี่หนูจะบอก นี่นะคะ ถ้าแม่เอาไปปลูกนะ
อ่ะเดี๋ยว เอาว่าไงหญิง
เนี่ยหนูจะแนะนำแม่ มีคนบอกว่าบางทีไปปลูกแล้วมันขยายอย่างนี้ไงเห็นไหมของหนูนะเต็มหนูก็ขยายไว้เรื่อยๆใช่ไหม
อ๋อ เออ เออเออนั่นแหละเต็มไปหมดเลยสวยๆทั้งนั้นเลย
เออเต็มเพราะว่ามันเป็นยาแล้วทีนี้หนูจะแนะนำแม่ไงถ้าสมมติว่าแม่เอาไปปลูกเหมือนหนูอย่างนี้นะคะ
เออ
แล้วถ้ามันเยอะให้แม่ตัดมาทำเป็นน้ำหมักเด้อ
เหรอ
นี่ใช่นี่ไง นี่แม่ก็ทำน้ำหมักไงนี่ไงแล้วก็แม่ก็เอาน้ำนี่แหละมาลดเขาต่อ
เหรอ
ใช่เนี่ยแม่จะมาลดดอกไม้ประดับของแม่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนูเนี่ยเห็นไหมหนูปลูกดอกเศรษฐีเรือนในอ่ะหนูเอาแต่น้ำนี่แหละลดอ่ะ
เหรอ
นี่ไงใช่แล้วหนูปลูกอยู่ใต้ชายคาบ้านนะเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องถอนทิ้ง
อันนี้หมายถึงต้นอะไรเนี่ย
ไหนแม่ อ๋อน้อยนาไง
น้อยน่ะส่วนอันนี้ใช่ไหมที่ว่า
ใช่ อันนี้ใช่ผลไม้มหัศจรรย์
มาที่แม่เคยกินว่ากินแล้วตอนนี้มะนาวกินมะนาวเข้าไปกลายเป็นมะนาวหวานใช่ไหม
ใช่ใช่
อิงเคยให้แม่กินอยู่
จ้าใช่ค่ะแม่ใช่
เนี่ย อิงไม่ขยายพันธุ์อันนี้
นี่ไงหนูกำลังเพาะชำอยู่นี่ไงคะแม่นี่ไง
เหรอ
นี่เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวแม่ค่อยไปปลูกก็ได้เด้อ
โอเคโอเคแล้วต้นอันนั้นคืออะไรอ่ะ
นี่ไง อ๋อชมพู่มะเหมี่ยวไง
โอ้
แม่อยากได้ไหมล่ะ
ย อยากซื้อแหละเดี๋ยว
ไม่ซื้อหนูไม่ขายหนูให้เฉยๆอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว วันพระไหนจะมาไม่ ซื้อได้ไงก็เอาเงินไปทำบุญด้วยกันตัว
จ้ะ
เออ เนี่ยเนี่ย
เออเดี๋ยวชมพู่มะเหมี่ยวแม่ไปปลูกข้างบ้าน
เนี่ยอันนี้ก็สวยนะเนี่ย
จะกำลังเป็นดอกเรื่อยๆแม่
เออสวยจังเลย
แม่โอ้
เห็นบ้านอิงน่าอยู่มากเลย
เอาถือโอกาสเลยถ้างั้นน่ะว่าจะถ่ายคุณแม่เก็บไว้นะเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปเลยก็ได้คุณแม่หงมาเอาผ้าม่านด้วย
ใช่เหรอ <laughs> ใช่
<laughs> เอาผ้าม่านมาให้เย็บนี่แหละงานยุ่งงานยุ่งเพราะรับจ็อบเย็บผ้าม่านของคุณแม่ เราก็เลยโอ้ยช่วงนี้ยุ่งมากเลย
เออเนี่ยมารู้จัก
เย็บงานให้แม่ไม่ได้เต็มที่เลยนะคะขอโทษด้วยนะคะ
มารู้จักกันกับอิงได้ประโยชน์หลายอย่างได้ความรู้หลายอย่างได้เรื่องสมุนไพรอ้าวอะไรเนี่ย
แม่ได้ของฝากแม่อันนั้นนี่ไงหนูกำลังเพาะชำอยู่นี่ไงแม่เนี่ยอินทผลัมแต่นี่มันสายพันธุ์เม็ดจูนนะแม่อันนี้พันธุ์อร่อยเด้นี่
อันนี้ ใช่ไหม
อันนี้พันธุ์ที่เป็น
ที่แม่ส่งให้
น้ำตาลเข้ม
เนี่ยเนี่ยพันแม่ส่งให้เธอน่ะ
เออ
ไม่ อะ
อร่อย
อะไรชิโดชิโดนั่นน่ะ
เออใช่ใช่มันมีพันธุ์โอ้ยน้องมันหลายพันธุ์สายพันธุ์เหมือนกันนะแม่นะ
ใช่ แม่ส่งให้อิงแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่แม่ส่งให้หนูอยู่ แม่ใช่
อันนั้น
เดี๋ยวแม่ค่อยมาเอาไปปลูกแม่ก็ปลูกข้างรั้วแม่นี่แหละ มันปลูกติดกำแพงเห็นไหมน้อยหนาหนูยังปลูกได้เลยติดกำแพงนั่นเห็นไหม ติดฟุตบาทเลยได้กินเฉยเลยนะแม่นะ เออ
โอ้ยมารู้จักกันกับเราอีกนี่ได้ประโยชน์หลายอย่างมากเลยบ้านก็น่าอยู่อะไรก็มีหมดดูซิที่น้อยๆแต่มีหมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวด้านนี้ดีกว่า
มีแต่ของที่มีประโยชน์ มีแต่ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย โอ้โหสุดยอดเลย
หน้ามะม่วงก็ได้กินมะม่วงกับน้องเองไง
ใช่ มาหาน้องอีกนี่มีอะไรมีความรู้หลายเรื่อง
เดี๋ยวเอาให้แม่เดี๋ยวหนูจะพรุ่งนี้หนูถึงจะเอาให้แม่นะ เพราะว่าวันนี้ผ้าแม่เต็มรถหมดเลยเดี๋ยวมันเปื้อน
จ้า ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวตามไปดูที่
บ้านน่าอยู่เนาะ เดี๋ยว
มันเริ่มแล้วแม่
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะไปก่อนเนี่ยแม่จะรอต้น
เริ่ม ชมพู่ว่าเหมียวอ่ะ
ชมพู่มะเหมี่ยวแล้วก็
เพราะของชอบใช่ไหม
อะไรเนี่ยมหัศจรรย์เนี่ย
ผลไม้มหัศจรรย์
อันนี้อิงเคยเอาให้แม่กินแล้วสุดยอดเลย ขอบใจนะอิง
จ้า
ขอบใจมาก
ขอบคุณแม่เหมือนกัน
<laughs> จ้า
ที่เอาผ้ามาให้เย็บนะ
จ้าจ้าไปแล้วไป
โอ้ยช่วงนี้จ้าอย่าบ๊ายบายค่ะ จ้ะเดี๋ยวตามไปส่งแม่ที่รถดีกว่า คุณแม่หง
สารแหน่เนี่ย
จ้านี่แหละปลูก
เนี่ยอันนี้น่ะอันนี้น่ะถ่ายให้หน่อยสวยจังเลยเนี่ย
อ้าว โอ้เดี๋ยวต้องถามตาถมก่อนนะมันเป็นไม้ประดับเลย
อ๋อสวยมากเลยไม่เคยเห็นเลย
โชว์ชวนชมชวนชมชวนชมเดี๋ยวเปิดท้ายรถนิดนึง
มะนาว
มะนาวจ้ะแม่เอาสิ
โอ้ยต้นมะนาวมะนาวมะม่วง
นี่
มะเหมี่ยว
กระท้อน
ดูนี้เยอะไปหมดแก้วมังกรอะไรก็มีหมด
กระท้อน เก็บหนูไปทำบุญ3 ครั้งเลยแม่เมื่อเช้าหนูก็ไป แดดกำลังร้อน
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
จ้านี่มะนาวไม่เอาไหมล่ะมะนาวเนี่ย
ไม่หรอกอิงขอบใจมากขอบใจมากเอาไว้
เนี่ย เหรอ
ไปเอาไปวัดเนาะ
จ้าจะเอาไปวัด ดูขอบคุณคุณแม่มากเลยดูอ้าวสวัสดีนะคะพ่อสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดี งานเต็มรถเลยดูผ้าม่านเต็มรถเลยคุณแม่งานเยอะคุณแม่ขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าบ๊ายบาย จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายอีกหน่อยมาถ่ายรูปบ๊ายบาย
บ๊ายบายพ่อบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
มาเที่ยวใหม่นะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะพ่อ
เดี๋ยว
ลืมยังไม่ได้พาไปหาหน่อไม้วันหน้ามาเอาหน่อไม้หวานบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย แม่หงนะคะ คุณแม่หงร้านน้องเมย์ผ้าม่านอยู่ที่อุดรธานี จะเอาผ้ามาให้เย็บประจำค่ะ ช่วงนี้ก็ไองานเยอะนิดนึง ทำงานหลายอย่างเคยเป็นสาวโรงงานเคยทำงานเย็บผ้า ก็เลย มีอาชีพติดตัวเพื่อนเอามาให้เย็บก็ปฏิเสธไม่เป็นนะคะช่วยกัน สายบุญสายธรรมค่ะ นะคะขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะคลิปนี้ค่ะสวัสดีจ้า ไปแล้วนู่นแม่หงไปแล้วค่ะ อ้าวจอด โอ้สวยจริงๆนั่นแหละเนาะแม่หง